เป็นบอลสวนกลับมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ผ่านเจ้าบ้านอ่ะ บอลอยู่ที่ทางทีมน้องอันปันครับโดยหมายเลข 9 ออกขวาไปที่เจ้าแล้วก็เจ้าเต้ย เจ้าเต้ย8 ปอนด์ครับออกมาให้หมายเลข 10ยังไม่ผ่านเจ้าดำครับนี่หมายเลข 11นะเป็นทางเจ้าดำครับ เป็นทางเจ้าหลิวแม่ลูกนี้ที่ขึ้นมาเจ้าหลิวแม่ยังไม่ผ่านนะหมายเลข 24โดยเจ้าแล้วก็เจ้าเต้ยเป็นบอลสวนกลับของน้องอันปันน้องอันปันทำยังไง แม่ยังไม่ผ่านแม่บอลอยู่ที่เจ้าเขียว กรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะจากประตู โยนยาวขึ้นมาแม่ยังไม่ผ่านหมายเลข 9ของน้องอันปัน เป็นบอลเล่นจากเส้นข้างของไก่ป่า ออกขวามาที่หมายเลข 5หมายเลข 5 จี้โอ้แม่รับสวย เจ้าหลิว มีการลองใส่ขวาดู เรียบร้อยครับแม่ขึ้นนำ2-0แล้ว แม่โดย เป็นทางเจ้าดำครับแม่ซัดประตูที่ 2ทำให้ไก่ป่าบายน้องโดดน้อง มายุขึ้นนำไป2-0แล้ว แม่เวลาก็น่าจะอยู่ในช่วงท้ายๆหมายเลข 9แม่ลากขึ้นไป ทางน้องอันปันก็ตี power play เวลาก็อยู่น่าจะอยู่ช่วงท้ายๆต้องตีไข่แดง ตีไข่แดงก็ได้ก่อนแล้ว
เอาเบียร์กล้องไหมเอาเบียร์สักกล้องไหม ไม่กินเหรอ
บอลอยู่ที่เตาวัว ออกขวาไปที่เนี่ยผู้รักษาประตูโยนยาวขึ้นมาแม่ยังไม่ผ่านหมายเลข 5เป็นบอลเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตูของทางไก่ป่าบายน้องปูน้องมาอยู่ แต่มาถึง แต่บอลอยู่ที่หมายเลข 20หมายเลข 20ล็อกไว้หนึ่งจังหวะ แล้วยังไงแม่ บอลมัน 11อยู่ได้นะ ล็อกไว้อยู่ โดยเจ้าเรา ดูจากไปในหลังแม่ลูกนี้ตีมาแม่คุณบอลของน้องมันตัวเป็นเจ้ามันเลยแม่ไม่ผ่านผู้รักษาประตู
เบียร์
เปลี่ยนมาที่กลางขวาเลย เจ้าเก่งครับ บอล ยังไม่ผ่านเจ้าบิวนะ เป็นบอลที่ของน้องอันปันครับโดยเจ้าเต้ย เจ้าเต้ยล็อกไปหนึ่งจังหวะแม่ เจ้าเต้ยทำเต็ม แต่ก็ยังไม่ส่งครับแม่เลี้ยงเก่งจริงๆครับ บอลออกขวามาที่ เจ้าดำให้เจ้าดำติดเครื่องครับแม่หักมาช่องหน้า แล้วก็โอ้ แม่จะส่งให้เจ้าบิว ไอ้บอลมันล้นนะ
เจอกองแข้งเลย น้อง
บอลอยู่ที่เจ้าเต้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปิดทีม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 
ส่งมาให้
ผมมาเจอแต่ได้นะพวกน้องมันวิ่งดีอยู่มาเล่นเกมมันนะ
เออ
เล่นดีอยู่
แต่เราใช้โอ้
แต่ว่าเจอจุดนี้น่ามายาก
เออ
สีแดงนิยม
ไม่ไหวไม่ไหว
ตีแข่งน้ำมา1-2น่าจะอยู่ในช่วงท้ายเกม ลูกนี้ต้องขอบคุณ
บอลบอลบอล บอลบอลเจ้าเจ้า
น่าจะอยู่ในช่วงท้ายๆแม่ตามอยู่เดียว น้องความน้อง เป็นลูกเล่นจากทีมชาติของไก่ป่าโดยเจ้าดำให้เจ้าหลิวมาที่เจ้าดำนะครับแม่ล็อกก็สวยลูกเจ้าดำกลับไปที่เจ้าดำด้วยเจ้าเก่งครับเจ้าเก่งล็อกไว้แทงหนึ่งจังหวะแม่ล็อกของ ออกขวามาที่เจ้าหลิวเจ้าหลิวให้เจ้าดำแม่ยังไม่ผ่านมาที่สิบของน้องนะ แม่ทำไม่ได้โอ้แม่บอลอยู่ที่เจ้าเต้ยเจ้าเต้ย
เฮ้ย เกือบ
ยืนนิ่งอยู่ในร้าน แต่บอลยังอยู่ทางเจ้าเก่งครับเจ้าเก่ง บอลขึ้นมา บอลที่เจ้าหลิวของไก่ป่า ออกขวามาที่ ใส่ขวาดูแม่ยังผ่านผู้รักษาประตู ไปที่เจ้าดำมาที่เจ้าเก่ง เจ้าเก่งไปที่เจ้าดำแม่ครับโอ้โหแม่บอลลั่นนิดเดียว อยู่ที่ผู้รักษาประตูลากขึ้นมา ไปถึงเจ้าหนึ่งบอลอยู่ที่เจ้าเต้ย เจ้าเต้ยลองใส่ลูกแต่ยังไม่ผ่าน เจ้าดำ แต่ลูกนี้เจ้าดำโอ้แม่ผู้รักษาประตูออกมาจากนี้ แม่บอลเตะเจ้าคนเดียว
Iya, Dun.
โอ้บอลขาด ไอ้กรรมการบอกว่าคือหมดเวลา